เขาเดินมาปะเดินมาปะ รถเข้ามามาแล้วมาแล้ว รถเขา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 นี่รถเขา นายกครับ นายกขอหันขวาอีกทีครับขอบคุณครับ
ท่านครับขอหันขวาอีกทีครับท่าน ขอสักครู่ครับท่านสักครู่เลยครับขอบคุณครับท่านขอบคุณมากเลยครับอย่าเพิ่งครับท่านอย่าเพิ่งขอ
มีหลายกล้องครับมีหลายกล้องครับขอแป๊บนึงครับ
มีหลายช่องครับ
ซ้ายมือซ้ายมือมีลูกสาวอีกคนนึงลูกสาวอีกคนนึง
ไม่อาจอ้างกฎกระทรวงเรื่องการส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวนอกเรือนจำนะคะซึ่งในส่วนของประเด็นนี้เองค่ะศาลเนี่ยได้นัดคำสั่งในส่วนของคำร้องของคุณชาญชัยโดยวันที่ 30 เมษายนเนี่ยศาลมีคำสั่งยกร้องของคุณชาญชัยศาลเจ้าตัวเนี่ยความนะคะแล้วก็ไม่ใช่ผู้เสียหายในคดีนี้แต่ศาลฎีกาเนี่ยจะเป็นผู้ไต่สวนเองค่ะก่อนนัดไต่สวนเนี่ยผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพคนปัจจุบันอย่างคุณมานพชมชื่นนะคะก็ได้มีการเดินทางมาด้วยนะคะก็คดีนี้เนี่ยก็เริ่มเข้าสู่กระบวนการในวันที่ 13 มิถุนายนนะคะไต่สวนไปเนี่ยหลายต่อหลายปากนะคะจนท้ายที่สุดค่ะศาลพิพากษาบังคับโทษคุณทักษิณเป็นระยะเวลา1 ปีค่ะตอนนี้รถของคุณทักษิณนะคะ วันนี้คุณทักษิณเนี่ยเดินทางมาที่ศาลนะคะมากับทางด้านของคุณ แพทองธารชินวัตรนะแล้วศาลมีคำสั่งนะคะจำคุกคุณทักษิณ1 ปีนะคะให้กลับไปรับโทษค่ะซึ่งวันนี้เองเนี่ยต้องบอกนะคะว่าที่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพเองก็มีนักข่าวนะไปปักหลักรอนะคะนักข่าวก็ไปปักหลักรอที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าหลังจากที่มีคำพิพากษาออกมา ขอวางไมค์หน่อยได้ไหม ขอวางไมค์หน่อยขอวางไมค์หน่อยคุณผู้ชมขาคุณแพทองธารนะคะแล้วก็ คุณทักษิณคุณแพทองธารคุณพินทองทานะคะ